สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางแบบด่วนๆเนาะพี่น้องเนาะพิเศษพิเศษกับพี่ประกายเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมครับผม
ค่ะ
ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางเลขพี่ประกาย สายด่วนเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับเอาพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางกับพี่ประกายกันเลยครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
พี่ประกายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ประกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำเชียร์
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยอยากนอนตะเวนกัก <laughs> ตึกเลขว่าบังเอิญ
โอ้
อยากนอน
ค่ะ
<laughs> ครับ
อยากนอนแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออ ง่วงนอนง่วงนอนบ่อยๆแล้วจะว่าเอ้าว่างแล้วบ่ซั่นดอก
ค่ะ ฝนตกบ่พี่ประกาย
เอ้า บ่ตกสองสามมื้อนี่บ่ตกเพราะว่าอันอีกบ่กี่มื้อพายุมันจะเข้า
อ
อืมื
แต่
ม
พายุอีกแล้ว
ว่าช่วงนี้มันทิ้งช่วงไคแน่แดดออกนะเราก็ได้ตากผ้าไป
ค่ะ
ครับ
แต่มันสิมาอีกระลอกอยู่เพราะว่ามันอันทิ้งช่วงแล้วมันก็ตกอีกยาวเลยแหล้วฮอดปีใหม่เลยพู้นแหล้ว
อืม ค่ะ
ครับ เป็นช่วงฤดูฝนภาคใต้ครับผม
อืม เอา
สายด่วน
สาย
<chuckles>
สายด่วน
ด่วน ครับผม
สายด่วน
ค่ะอั่นผู้เพิ่นซื้อบ่ทันได้พอเออ
แม่นค่ะ สายด่วน
ครับ
ค่าผู้พอเออค่าผู้
วี ไอ พี
ครับ
พอแล้วแล้วก็ซ่อมเบิ่ง
ค่ะ
ถ้ารุ่นอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะอั่นบ่ทันได้พออยู่ยังงงยังง่วงง่อยยัง <laughs> งงในดงเลขอยู่ก็
<chuckles>
<laughs>
จัด
แม่นอยู่พี่ประกาย
จัดชุดนี้ไปเลย
<laughs> เนาะอันถ้าผู้เพิ่นอยากกันเลือกกันสุดท้ายแบบว่าเอาแค้นๆโลดเนาะจั่ง
ค่ะ
ครับผม
ซี้นะถ้าเพิ่นนั่นเออพี่พี่เพิ่นลงให้แต่ว่าก็ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่บ่เอา
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็ซื้อติดแต่ว่าเพิ่นก็วิ่งมาจั่งซี้จับเม็ดเดียวหนึ่งก็พอลุ้นอยู่
ครับ โอ้
เลขเม็ดเดียว
วีไอพี มาแล้วค่ะท่านผู้ชมสายด่วนค่ะ
เออ เอาวิ่งบนแปด
วิ่งบนแปดค่ะ
แม่นเม็ดเดียวห้าแปดสามเด้อ
เม็ดเดียวห้าแปดสาม
แล้วก็แปดสามตอนนี้ตัด
แล้วก็แปดสาม
ครับผม
เออ
ค่ะ
วิ่งล่างเก้าเออวิ่ง
วิ่งล่างเก้า
ครับผม
เออเม็ดเดียวสองเก้า
เม็ดเดียวสองเก้าดังแล้วสองเก่า
เออมันดังอันแต่ว่าเขาก็ขายคือเก่าล่ะ
<laughs>
ค่ะ
อัน หังบ่ได้เต็มเนาะเออเขาเจ้าบ่
ค่ะ
อืมครับ
ปิดเด้เขาเจ้าขายคือเก่าแต่ว่าห้ามบ่ได้เต็มราคาซื้อโลดค่ามันถูก
อื ม
สองเก่าดังแล้วใช่
เออเขาเจ้าเปิดขายอยู่อืม
ดังดัง สองเก่าดังเนาะพี่ประกายดังแห้ง
ดังดังอยู่
ค่ะ
เพราะว่ามันตรงกับเลขลุงเพิ่นลงมาภาคใต้พร้อมเด้
โอ้
ลงมาแต่ที่แรกพู้นแหล้วเพิ่นมา
<laughs>
อืม
ซอยน้ำท่วมเด้
ครับ
ค่ะ
อืมตอนน้ำท่วมไอ้รัตภูมิแถวหาดใหญ่
ครับผม
ไอ้ทะเบียนรถเพิ่นมันตรงกับเลขอันนี้พร้อมแต่เพิ่น
อืม
โอ้
ได้รูดเก้าเลขล่างพี่พี่รูดเก้าเพิ่นให้เม็ดเดียวสองเก้า
หกเก้า
ค่ะ สายด่วนสายตรง
แต่เฮามักใส่กับเก้าอื่นเฮาเอาไปใส่อันอื่นก็ได้แต่ว่าเฮาบ่มักกันเลขหางเดียวหนึงก็ซื้อแต่จะว่าโอ้ยมันดับมันหยังบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อกันคิดว่าเขาสิเอาออกให้เจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ศูนย์ถึงเก้าก็ใส่ไปเบิดได้กองสลากเออ
<chuckles>
เฮ้อ
บ่
กัน
ครับผม
นาทีนี้บ่มีแล้วเลขดับเอาแต่เลขเด็ดตัวมันสิออกโลด
ค่ะ กันไว้จักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมมันสิเสียใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่นอย่าไปตัดออกแต่จริงคิดว่าโอ้เจ้าบ่ไปต่อแล้วดับนั่นถ้าออกมาหมู่ถูกบ่ถูกเด้เออ
ซื้อติดไว้จักหน่อย
สิ
งวดส่งท้ายล่ะซื้อโลด
เพิ่น สิมาโทษ มันเป็นนำดับเนี่ย <laughs> กันแหน่
เฮ้อ
<laughs> บัด
ค่ะท่านผู้
กัน
สิถูกแล้ว
ชม
แน่
เนาะ <laughs> บัดสิถูกล่ะเออ
ค่ะ
ซื้อไว้พี่ก็ซื้อไว้คือกันล่ะแต่ว่าคันอันเขาเจ้าขายอีกก็สิซื้ออีกอยู่มักอยู่เออ
ค่ะ
เจ้าให้มาเฮาก็ซื้อไว้พอสมควรแน่ล่ะล่ะผู้ใดก็สิซื้อ
อืม
ครับ
ไว้แน่แล้วก็เออ
แม่น
เข้า
เลข
อยู่
บ่เข้าก็รุ่น
บ่หลาย
สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เนาะรู้เรื่องดับบ่ดับก็
<laughs> ค
<laughs>
รู้เรื่องเออ
รับ รู้กัน
สิโอ้ยหรือว่าเฮ้เออ
อีก
<laughs> ก็ให้เฮแล้ววะ
แม่น
ครับ
โชคดีแต่ปีใหม่กัน
อยู่ ค่ะ
เออให้รวยๆกันเด้อให้ถือกันให้มีเงินกินปีใหม่
ก็
แม่นครับผม
ค่ะ
อืม
ก็เหลือโตนพี่น้อง
ให้สั่ง
เอฟ ซีอยู่เนาะพี่ประกาย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นงงในดงเลข
แม่น
ครับ
เอองงในดงเลขให้เพิ่นมีเงินสั่งบักหอยแครงสั่งหมูกระทะมากินแล้วเนาะเออ
ค่ะ
น่ะ
แพงอยู่เด้อค่ะหมกหอยแครงค่ะท่านผู้ชม
จะได้มีเงินกินปีใหม่
แพงแพงครับผม
<chuckles>
แพงหอยแครงก็แพงอันแพงกูแนวเนาะเออ
โอ้ ค่ะ
แพงกูแนว
อัน
แพงกูแนวล่ะแต่ว่าคันเฮาถูกเฮาก็สิได้มีเงินกินปีใหม่ก็
แม่นค่ะ
ให้รวยๆกันยังว่าโอ้ยงงอยู่ตัวใดบ่ทันได้พอตัวใดก็เพิ่มเติมไปค่ามันเข้าของเพิ่น
ครับ แม่น
ค่ะ
เลขหางเดียวหนึงก็น่าซื้อติดไว้อยู่
ครับหางเดียวบนล่าง กลับนำบ่ครับผมนี่
เออหางเดียวบนล่างเพิ่นให้วิ่งรูดแปดเนาะก็สวยอยู่เดะเลขเลขห้านี่ก็ส้นอันซุมเขาเจ้าวิ่งเข้างวดว่ามันจะส้นเก้างวดนี้มัน
ครับผม
ค่ะ
ส้นห้าเลขเลขบนก็ได้
ครับ
<coughs> งวดว่ามันส้นเก้าซุมเลขวิ่งเขาเจ้าสายบนแหมมาเบิดแล้วส้นห้า
ชนห้า
ส่วนห้า
ส้นห้าแล้วก็เจ็ดนั่นล่ะตัวใดจะเข้าวิทย์
ครับ
ดังแรงเลยห้าเนาะ
งวดว่ามันส้นเก้า
แม่น
ค่ะ ห้าดังแรง
ดังแต่ว่ากับซุ่มเข้างวดที่แล้วเด้งวดที่แล้วเพิ่นวิ่งงวดที่แล้วเพิ่นวิ่งสี่กับเก้าแม่นบ่มันเข้าเก้าเลขบนงวดนี้เขาเจ้าก็วิ่งห้ากับสี่แหมมันต้องมา
ค่ะ
อืม
ตัวหนึ่ง
ครับ
เลขอืมมันเป็น
ติดห้า
กับสี่
สายบนน่ะนะเว้าถึงว่าแบบเลขวิ่งซุ่มอันเขาเจ้ามาก่อนมื้อเลขออกแหมที่พี่เอาเบิ่งเปรียบเทียบเออนั่นล่ะมันก็เข้าเนาะมันส้น
ค่ะ
ครับ
เก้างวดว่าหั่นแหมมันก็เข้าเก้า
วันนี้ส้นหาที่ครับ
แม่นโซนห้าโซนเจ็ดนั่นแหล้วเลขแหม
โอ้คันหามานี่พี่ประกายรวยหมดเดะนี่
โอ้ ครับ ด้วยยกสองเลย
รวย
รวยยกช่องเลยนี่
ครับ
รวยยกช่องแม่นเพราะคนก็เล่นติดห้าหลายพอสมควรอยู่เนาะคันออกใส่เจ็ดห้าจังซี้ก็ไคแน่แต่ว่าก็อันตัวแปดก็ประมาทบ่ได้คือกันเด้แปด
ค่ะ หามานี่
ครับผม
ก็ได้
อืม
มันเด่นคู่กันเนาะเฮาก็ซื้อติดไว้ทั้งสองนั่นละคันเจ็ดก็หลุดเจ็ดเป็นแปดกันจังว่าหลุดเจ็ดเป็นแปดมักแค่นี้ซื้อติดเจ็ดกับแปดโลดแล้วพี่ก็บ่ตัดทิ้งเด้เออ
ค่ะ
ครับ นี่ก็แนวทาง
ซื้อคู่กันค่ะ มันเข้ามาเฮาจังบ่พลาดโอกาสเนาะ
สายด่วนเนาะ
ค่ะ
อืมอ่าเจ็ดกระเด็นแปดกระเด็นพี่ก็ซื้อทั้งสองแล้ว <laughs> ซื้อติดได้เลยแล้ว <laughs> ดักเอาคู่ทุกประตู
ครับ
เอาทุกประตูเด้อค่ะท่านผู้ชม กันไว้หน่อยๆก็ได้ค่ะ
อืมจังบ่ แม่น
หยอดจักหน่อย
เล่นแต่
<chuckles>
เออเพราะว่าลางคนก็ยังงงอยู่เพิ่นก็งบน้อยจังซี้เพิ่นก็บ่ทันได้ซื้อก็มีเฮาก็เอาไปเปรียบเทียบเนาะอันเลขหางเดียวเออถ้าบอกไว้ว่าซุมเลขเขาเจ้าเข้างวดว่าหั้นมันชนกันเออชนเจ็ดชนห้าจังซี้นะ
ค่ะ อื
นั่นล่ะเฮา
ม
ครับ
ก็เบิ่งไปเปรียบเทียบเบิ่งลงเลขเลขพี่ก็ลงไปแล้วก็พี่ก็จับเจ็ดติดหลายกว่าแปดแต่ว่าพี่ก็ซื้อใส่เองแปดเนาะซื้อใส่
ครับผม เอาพี่ประกาย
เอารวยรวยอยู่ดอกอ่า
ครับด้วยน้ำกันครับผม ขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
สำหรับแนวทางสายด่วนครับผม
จ้า สายด่วนเอาขับไปลงทุนให้เฮงๆรวยๆพรุ่งนี้ตื่นมารวยทำบุญตักบาตรแต่เช้าพรุ่งนี้วันพระ
ครับผม ครับ
เออ
แม่น
ผม
ตอนเย็นมากก็รอรับตังค์
ค่ะวันพระ ค่ะ
ครับ
เออเตรียมไปแล้วพี่ก็เตรียมผลไม้เตรียมแนวไว้แต่ใส่บาตร
ค่ะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อสีส้มรับทรัพย์ได้พรุ่งนี้
อื
อ๋อครับผม
ม
<laughs> รับทรัพย์ครับให้รวยน้ำกัน
รับทรัพย์รับทรัพย์
ค่ะ
ได้รวยรวยอืม
เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพี่ประกายสักนิดเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขสายด่วน วี ไอ พี พี่ประกายเนาะครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับผม
ค่ะ
ครับ
<chuckles>
วิ่งวิ่งบนแปดครับผม
แปดดับพอสำเนียงเนาะ
ครับ
ค่ะ เก้าดับแม่วิน
ครับผม
ค่ะ
เป็นแนวทางบางเด้อครับผม
ค่ะ
คือยังน้ำเชียร์ว่าก็ต้องหยอดเบิ่งครับผมเดี๋ยวสิ
<chuckles>
มาโทษทางอ่าสายเพิ่นดับก็สิเนาะก็สิบ่ถือปานใดครับผม
แม่นค่ะท่านผู้ชม แฟนคลับไผแฟนคลับมันเนาะเลขดับค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ